สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีวันศุกร์ครับที่ สิบสี่ ครับเดือนมีนาคมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ จังหวัดขอนแก่น วันนี้ท่านผู้ชมผมพาทุกคนมาอัปเดตดูครับ มาดูการก่อสร้างอาคารศูนย์ ความเป็นเลิศครับทางด้านการแพทย์ครับซึ่งอยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ครับว่ามีความคืบหน้าแล้วก็แล้วเสร็จไปถึงไหนแล้วฮะ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ทุกคนก็อยู่ในการควบคุมแล้วก็ดูแลบริหารจัดการโดยคณะแพทยศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นท่านผู้ชม แล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง น่าจะเป็นโรงพยาบาลที่ ดีที่สุดนะครับในภาคอีสานณตอนนี้ท่านผู้ชมนี่ครับมาดูครับบรรยากาศของการก่อสร้างอาคาร ความเป็นเลิศหลังใหม่ที่กำลังจะแล้วเสร็จครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับฝั่งซ้ายมือนี่ฮะ หน้าผมตรงนี้ก็คือนี่ครับอาคารที่กำลังก่อสร้างก็คืออาคารความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์นะครับท่านผู้ชมนี่ครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับก็เขา มีแผนในการก่อสร้างไว้ประมาณ สี่ ปีท่านผู้ชม แล้วก็งบของการก่อสร้างลงทุนทั้งหมดก็ประมาณ สี่พัน ล้านบาทท่านผู้ชมนี่ครับถือว่าเยอะมากๆครับ ดูดิครับ เขามีการคาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จครับภายในปีนี้ท่านผู้ชมก็ไม่แน่ใจว่าจะพร้อมให้บริการไหมอาคารของความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์ตรงนี้ท่านผู้ชมมีความสูงทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ชั้นนะฮะตอนนี้ก็ก่อสร้างไปแล้วประมาณ สิบหก ชั้น สิบเจ็ด ชั้นนี้ครับ ทราบไหมครับว่า ถ้าเกิดอาคารความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนไม่ไม่เฉพาะในส่วนของการรักษาพยาบาลนะครับ งานวิจัยต่างๆ เกี่ยวกับด้านการแพทย์ครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ แล้วก็สามารถที่จะ ผลิตบุคลากรทางด้านการแพทย์เพิ่มมากขึ้นได้ปีละเกือบร้อยกว่าคนนะฮะนี่ครับ ผู้ชมทราบไหมครับว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับมีผู้ป่วยครับที่มาเข้ามารับการรักษาพยาบาล ไม่เฉพาะในเขตเขตของจังหวัดขอนแก่นนะครับ จังหวัดใกล้เคียงอย่างเช่น จังหวัด อุดร จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดมหาสารคามแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศลาวครับทุกคนก็มารักษาพยาบาลที่นี่กันเยอะมากเช่นกันครับ แต่ละปีนี้ครับก็เลยนี่ครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มีโครงการที่จะขยายครับ ตัวอาคารของโรงพยาบาลเพิ่มมากขึ้นครับนี่ฮะ โอ้ท่านผู้ชมนี่เขาบอกว่า โครงการก่อสร้างศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นตรงนี้ท่านผู้ชม อันนี้คือเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดครับที่เขามีมาครับทุกคนถ้าเกิดแล้วเสร็จนะครับ ทุกคนอาคารตรงนี้นะฮะก็จะมีเตียงผู้ป่วยครับประมาณเกือบเกือบเจ็ดร้อยเตียงครับถือว่าเยอะมากๆนี่ฮะ แล้วความสูงของตึกทั้งหมดนี้ครับประมาณหนึ่งร้อยห้าเมตรครับแล้วก็มีความสูงเป็นชั้นก็ประมาณยี่สิบชั้นฮะถือว่าสูงมากและคือถ้าเกิดใครเดินทางผ่านถนนมิตรภาพครับตรงหน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นตึกตรงนี้ครับเด่นจะเป็นเป็นสง่าเลยฮะ แต่ก็ข่าวหนึ่งท่านผู้ชมก็คืออีกไม่กี่ปีครับด้านหลังของศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์ตรงนี้ก็จะมีห้าง สรรพสินค้าขนาดใหญ่ครับเกิดขึ้นครับทุกคนได้ข่าวว่าเครือเซ็นทรัลครับจะมาเปิดห้างครับอีกแห่งหนึ่งครับที่จังหวัดขอนแก่นครับด้านหลังของตัวอาคารนี้ฮะ ก็ถือว่าเป็นความเจริญและก็ความก้าวหน้าครับของจังหวัดขอนแก่นอีกเรื่องหนึ่งฮะนี่ครับ ที่แอดมินวันนี้อยากจะมานำเสนอครับท่านผู้ชมนี่ครับ ท่านผู้ชมครับให้ดูอาคารตึกตรงนี้นะครับนี่ฮะก็เป็นอาคาร สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอนุสรณ์นะครับท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าแต่ละตึกตรงนี้เขาทำออกแบบได้ดีมากๆครับเขาจะมีเป็นทางเดินเชื่อมแต่ละอาคารนะครับเพื่อง่ายต่อการเดินทางแล้วก็ ปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับให้ดูดิครับ ท่านผู้ชมครับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับอยู่ภายใต้การบริหารดูแลครับของคณะ แพทยศาสตร์ครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับก็หมายความว่านอกจากที่นี่ครับจะเป็นโรงพยาบาลครับ ดูแลรักษาครับคนป่วยทั่วไปที่นี่ก็ยังเป็น สถานที่ครับศึกษาครับให้กับนักศึกษาทางด้าน การแพทย์ครับการพยาบาลที่นี่ฮะของในส่วนของคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์ครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นฮะท่านผู้ชมนี่ฮะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอาคาร ความเป็นเลิศครับทางด้านการแพทย์แล้วเสร็จท่านผู้ชมนะครับเราก็จะมี บุคลากรครับมี การผลิตบุคลากรครับเพิ่มมากขึ้นประมาณปีละประมาณเกือบสองร้อยคนครับต่อปีครับนี่ครับจากปกติที่เรามีอยู่แล้วครับพอเรามีอาคาร ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นครับตรงนี้ก็จะเป็นทั้งในส่วนของ สถานที่รักษาพยาบาลครับงานวิจัย เกี่ยวกับ ทางด้านการแพทย์ต่างๆด้วยเช่นกันครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ก็หมายความว่าตรงนี้นอกจากจะเป็นอาคารรักษาพยาบาลก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้งานวิจัยครับของนักศึกษาทางด้านการแพทย์ด้วยเช่นกันครับซึ่งเป็น ผมคิดว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์น่าจะเป็นโรงพยาบาลที่มีความทันสมัยแล้วก็ดีที่สุดครับในภาคอีสานฮะ เป็นการบริหารกึ่ง รัฐบาลและก็กึ่งเอกชนนะท่านผู้ชมนี่ฮะ จะให้ดูศูนย์อาหารนะท่านผู้ชมว่ามีความสะอาดแค่ไหนครับในส่วนของโรงพยาบาลนะ ดูสะอาดเหมือนกับอยู่ในห้างนะครับท่านผู้ชมให้ดูครับ ท่านผู้ชมจะไปให้ดูชั้นบนครับซึ่งเป็นตัว ทางเดินเชื่อมแต่ละอาคารครับให้ดูดิครับ สะอาดแล้วก็น่าเดินมากๆให้ดูดิฮะ เป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นความ ภาคภูมิใจนะครับของ คนไม่ว่าจะเป็นเฉพาะในคนส่วนของคนจังหวัดขอนแก่นนะทุกคนแต่ว่าในส่วนของภาคอีสานเนี่ยทุกคนก็ถือว่า เรามีโรงพยาบาลดีๆ ระดับประเทศครับอยู่ที่ภาคอีสานครับแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาครับในการเดินทางไปยังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรุงเทพมหานครครับเพื่อไปการรักษาพยาบาลครับถ้าเกิดเรามีโรงพยาบาลใกล้บ้านแบบนี้แล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่ดีมีมาตรฐานครับก็เป็นการประหยัดแล้วก็ เพิ่มความมั่นใจให้กับคน ทางภาคอีสานบ้านเราได้ว่าเรามีบุคลากรการแพทย์ที่ มีความเป็นเลิศมีความเก่งมีความสามารถนะครับท่านผู้ชมดูดิครับ
ค่ะพอดีว่าอันนั้นแค่
ครับตามที่แอดมินศึกษามาทุกคน จังหวัดขอนแก่นครับก็เขาก็พยายามผลักดันครับให้เป็นฮับครับเป็นศูนย์กลางครับทางด้านการแพทย์ครับการรักษาพยาบาล แล้วก็เป็นศูนย์กลางครับทางด้านการศึกษาศูนย์กลางศูนย์กลางของการจัดประชุมสัมมนาครับทุกคนซึ่งผมคิดว่าจังหวัดขอนแก่นในอนาคตครับจะก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งครับที่มีความสนใจแล้วก็เป็นเมืองที่มีความสำคัญครับในด้านทางด้านการเศรษฐกิจการศึกษาและก็การรักษาพยาบาลครับนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้คือตัวอาคารนะครับที่จะแล้วเสร็จนะครับไม่อีกกี่ปีข้างหน้านี้ครับคืออาคารความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์ครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับคณะแพทยศาสตร์ท่านผู้ชมนี้ครับมีความสูงในการประมาณ ยี่สิบ ชั้นครับแล้วก็ เขาใช้เวลาระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณเกือบ สี่ ปีแล้วท่านผู้ชมแล้วก็งบลงทุนในการก่อสร้างครับก็ประมาณเกือบ สี่พัน ล้านบาทท่านผู้ชมถือว่าเยอะมากๆฮะ มีเตียงผู้ป่วยครับทุกคนนี่ครับที่จะรองรับครับก็ประมาณ เจ็ดร้อย เตียงนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการรักษาพยาบาลที่นี่ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้การ ศึกษาครับงานวิจัยทางด้านการแพทย์ของ ภาคอีสานด้วยเช่นกันทุกคนนะฮะ ถือว่าเป็นจังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมครับหลายๆอย่างมากท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมให้ดูฮะแอดมินมาทีไรก็ยังรู้สึกทึ่งและก็ว้าวครับที่ มหาลัยขอนแก่นครับทุกคนโดยโดยคณะแพทยศาสตร์เขามีงบเยอะมากครับในการลงทุนการก่อสร้างตึกต่างๆตรงด้านหน้าตรงนี้คือศูนย์หัวใจนะท่านผู้ชมนะครับนี่ครับศูนย์หัวใจของอ่าของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกคนนะครับแล้วก็ฝั่ง ด้านหน้าก็คือเป็นตัวอาคารของโรงพยาบาลครับตึกใหม่หลังใหม่ครับอยู่ติดกับถนนมิตรภาพครับอันนี้คือทางเดินเชื่อมต่อระหว่างตัวอาคารนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวอาคารครับ นี่ครับศูนย์ ความเป็นเลิศ ทางด้านการแพทย์ครับซึ่งก็จัดแล้วเสร็จแล้วครับทุกคนนี่ครับสวยงามมากๆเลย ท่านผู้ชมที่นี่ก็จะมีเป็นรถบัสนะครับบริการในส่วนของอ่าบริเวณมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะท่านผู้ชมนี่ฮะ และก็จะมีเป็นรถกอล์ฟนะท่านผู้ชมในกรณีที่ต้องอ่าเคลื่อนย้ายผู้ป่วยครับก็จะมีรถกอล์ฟบริการเชื่อมต่อแต่ละอาคารครับนี่ฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูด้วยกันฮะว่าเป็นยังไง ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบดีมากๆฮะไม่ต้องไปเดินข้างล่างให้แดดแดดร้อนแล้วก็ มีความ เสี่ยงกับอุบัติเหตุนะแล้วก็เจ้าหน้าที่ครับแต่ละจุดตรงนี้ก็จะมีรถกอล์ฟให้บริการด้วยเช่นกันนี่ครับท่านผู้ชมดูดิครับ ท่านผู้ชมรถกอล์ฟสำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ก็จะมี standby แต่ละจุดนะฮะดูดิครับ ที่กำลังก่อสร้างตรงนี้คือห้างเซ็นทรัลนะครับที่จะเปิดอีกสาขาหนึ่งครับที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ ถัดออกมาก็จะเป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์ครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยท่านผู้ชมนี่ครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาอัปเดตครับการก่อสร้างครับอาคารศูนย์ความเป็นเลิศครับทางด้านการแพทย์ครับของ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับทุกคนนี่ครับก็เป็นอีกเมกะโปรเจกต์แห่งหนึ่งครับของภาคอีสานครับที่มีความทันสมัยมีความก้าวหน้าแล้วก็มีความยิ่งใหญ่อีกโครงการหนึ่งนะครับก็ การก่อสร้างก็น่าจะแล้วเสร็จอีกไม่กี่ปีข้างหน้าท่านผู้ชมก็ถ้าเกิดการก่อสร้างตรงนี้แล้วเสร็จครับก็จะเป็นการครับเพิ่ม คุณภาพชีวิตแล้วก็มาตรฐานครับของภาคอีสานครับให้เจริญยิ่งขึ้นขึ้นไปทุกคนโดยเฉพาะในส่วนของด้านการแพทย์การรักษาพยาบาลงานวิจัยครับเกี่ยวกับสุขภาพของประเทศไทยบ้านเราทุกคนก็ถือว่าภาคอีสานก็เป็นอีกภาคหนึ่งครับที่มีประชากรหนาแน่นแล้วก็จังหวัดขอนแก่นก็เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญอีกจังหวัดหนึ่งครับในด้านการศึกษาการรักษาพยาบาลนะฮะท่านผู้ชม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบที่เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามถ้าเกิดชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของแอดมินด้วยขอทุกคนครับมีความสุขในวันหยุดแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้มีความสุขกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ